สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกท่าน ชาวลัคนาราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สอง ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พบกับหมออ้อยเป็นประจำทุกเดือน สำหรับเดือนนี้ หมออ้อยจะมาทำนายดวงชะตาราศีให้กับชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร สิ่งที่ต้องแก้ไขและข้อควรระวัง ขอให้ท่านรับฟังอย่างมีสติการงาน ชาวลัคนาราศีตุลมีความมั่นคงดีเกี่ยวกับเรื่องการงาน ท่านที่ทำงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัว ยังคงเป็นไปได้ด้วยดี บางท่านอาจมีโอกาสที่จะต้องเดินทางไกล เนื่องจากหน้าที่การงานภารกิจที่ท่านต้องรับผิดชอบ ภาพรวมการงานของชาวลัคนาราศีตุลดีมากค่ะสำหรับเดือนนี้การเงิน ชาวลัคนาราศีตุลอยู่ระดับปานกลางเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ขอให้บริหารจัดการให้ดี ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลมีช่องทางในการทำเงินพอประมาณ มี partner และหุ้นส่วนมาร่วมด้วย เงินที่หามาได้ก็มีคนมาช่วยใช้ตลอด ได้เงินมาก็ต้องแบ่งสรรปันส่วนกับคนอื่นอยู่เป็นประจำ เพราะฉะนั้นการเงินของชาวลัคนาราศีตุลอยู่ในระดับปานกลางนะคะสำหรับเดือนนี้ ความรักชาวลัคนาราศีตุลสำหรับคนที่เป็นโสด ช่วงนี้ท่านมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามอย่างมากถ้าท่านไปอ่อยประเภทที่พูดคุยนะผู้หญิงจะติดตรึมเลยนะคะ ผู้ที่พบเห็นจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจมีหน้าที่การงานที่ดีมาชอบพอท่าน มีวุฒิภาวะหรืออายุมากกว่าท่าน หรือมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนามีฐานะดีมาชอบพอท่านนะคะ คนมีคู่ชาวลัคนาราศีตุลจะปวดหัวนะคะสำหรับคนมีคู่จะมีปัญหาจุกจิกกับมือที่สามโดยเฉพาะท่านที่เกิดวันศุกร์ก็คือบุคคลที่สามที่อยู่ในชีวิตคู่ของท่านนะคะคู่ครองก็ได้นะคะคือคนมาติดพันชาวลัคนาราศีตุลเยอะนะคะก็เลยมีปัญหาจุกจิกกันในครอบครัวสำหรับคนที่มีคู่นะคะทำให้เกิดอาการหึงหวงทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียงกันพอสมควรนะคะสำหรับท่านใดที่เกิดลัคนาราศีตุลนะคะสำหรับเดือนนี้ก็ต้องระแวดระวังไว้ให้ดี อย่าทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวนะคะปัญหาก็มาจากมือที่สามบุคคลที่สามที่ทำให้ท่าน มีปัญหาในครอบครัวได้นะคะโชคลาภชาวลัคนาราศีตุลโชคลาภการเสี่ยงให้เอาอายุคู่ครองของท่านเพศตรงข้ามมาเสี่ยงได้เลยนะคะ มีโชคมีดวงจะได้ลาภก้อนใหญ่ค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลจะได้รับความช่วยเหลือจากคู่ครองอีกในหนึ่งก็คือท่านอาจจะได้โชคลาภก้อนใหญ่จากที่ท่านเอาเลขอายุคู่ครองหรือเพศตรงข้ามนะคะมาเสี่ยงทายหรือบางท่านชาวลัคนาราศีตุลอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากคู่ครองนะคะก็แล้วแต่กรณีว่าจะเกิดขึ้นในรูปแบบไหนนะคะข้อควรระวังสำหรับชาวลัคนาราศีตุลให้ระวังลูกหลานของท่านจะเจ็บป่วยหรือบริวารนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ท่านหรือมีโอกาสที่ท่านจะเดินทางไกลไปตามสถานที่ต่างๆอาจจะเป็นโบราณสถานสถานที่รกร้างหรือเข้าสู่พิธีกรรมโบราณศาสตร์ลี้ลับประมาณนี้นะคะชาวลัคนาราศีตุลจะเป็นคนที่ชอบในเรื่องแบบนี้นะคะหรือมีโอกาสเจ็บป่วยกับโรควิบากกรรมที่ท่านไม่สามารถจะทราบได้ว่าเกิดอะไรขึ้น โรควิบากกรรมเก่านะคะคือที่ศีรษะค่ะจะปวดหัวเวียนหัวเนื่องจากเครียดมี แบบกดดันมากๆอะค่ะนอนไม่เพียงพอก็อาจจะเป็นได้ด้วยนะคะด้วยสาเหตุอันใดแต่มันเป็นโรควิบากกรรมเก่าของชาวลัคนาราศีตุลนะคะสำหรับเดือนนี้มีเพื่อนที่จะคอยอิจฉาริษยาด้วยนะคะข้อควรระวังมีหลายรูปแบบหรือว่าผู้ใหญ่ใกล้ตัวจะเจ็บป่วยนะคะ สำหรับเดือนนี้หมออ้อยขอแนะนำให้ทำบุญแก้เคล็ดประจำเดือนให้ท่านนำหนังสือสวดมนต์นะคะแจกเป็นธรรมทานแล้วก็ให้ทานกับอาหารสัตว์ทุกชนิดนะคะ เอาอาหารไปให้สัตว์นะคะ หมออ้อยขอฝากคลิปสิบสองราศีใน YouTube ด้วยนะคะ ช่อง YouTube ของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์ทุกสัปดาห์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีหนึ่งคำถามหนึ่งแชร์ช่วงเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น เท่านั้นติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาเงินทองไหลมาเทมามีโชคมีลาภสมหวังสำเร็จมีความสุขตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ